สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูดีหน่อยนะคะ ไพ่8ดาบ ไพ่10เหรียญค่ะ 4ถ้วย และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมมิถุนตุกุม แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคน อยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ทำอะไรไม่ได้ หรือทำได้ไม่มาก นะคะ ขยับเขยื้อนไม่ได้ เหมือนกับต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ เรียกร้องไม่ได้ ร้องขอไม่ได้ นะคะ ได้เท่าที่ เขาจะให้เท่านั้น ทุกอย่างในเรื่องราวของความรู้สึกก็ดี ความ สบายใจก็ได้ เราไม่สามารถที่จะเรียกร้องว่าฉันอยากได้ 100% เนี่ย เธอต้องให้ฉัน 100% เนี่ย มันไม่ได้ ยอมรับ ได้เท่าที่เขาให้ นะคะ มีพลังงานของความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกขับข้องใจ ความรู้สึกเหนื่อย เบื่อเซ็ง ด้วยเช่นเดียวกันในความสัมพันธ์ หรือบางคนก็ มีคนเข้ามาค่ะ แต่เราไม่ได้เปิดใจ ไม่ชอบนะคะ หรือบางคนก็ไป พัวพันนะคะ กับคนที่มีครอบครัวแล้ว พอ ความลับถูกเปิดเผยออกมานะคะ ตัวคุณเอง มืดแปดด้านไปเลย ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนาะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือนสิงหาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่สี่เหรียญ 9 ดาบนะคะ Magician ค่ะ และเป็นไพ่ คิงถือไม้เท้า ชาวราศีมังกรลัคนามังกร บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หมายมองว่าน่าจะมีการพูดคุยสื่อสารถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ตัวคุณเองนอนไม่หลับหรอกค่ะนะคะ นอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลเนาะ แล้วก็เก็บตัว มันจะมีเขาเรียกว่าสถานการณ์ของคุณจะค่อนข้างที่จะนิ่ง หมายถึงว่า พยายามที่จะคุย แต่ก็ไม่ได้กระตกกระตาก ค่อนข้างที่จะเก็บตัว นะคะ บางคนยังไม่พร้อมที่จะคุยด้วยซ้ำไป บางคนยังต้องพยายามดึงสติตัวเองอยู่ นะคะ บางครั้งบางที มีการ พูดคุย นะคะ มีการพูดคุย แต่ไม่ได้มีการ take action หรือยังไม่ได้ข้อสรุปในการพูดคุยถึงปัญหาที่ทำให้คุณต้องทุกข์ใจ นะคะ คุณก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แต่เก็บตัวเก็บใจประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกเนาะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมังกรก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น มาดูกันนะคะ ไพ่คิงถือถ้วย ไพ่ไฮพรีเทสค่ะ ไพ่เจ็ด ดาบนะคะ และเป็นไพ่เฮอร์มิต ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ คุณ รู้สึกผิดหวังนะคะ คือทำกับคุณได้ยังไงอะนึกออกปะ คุณ ให้เขามากขนาดเนี้ย เขายัง ทำกับคุณได้ เขายังทำร้ายคุณได้ นะคะ คุณรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ แต่ตามหน้าไพ่ไม่ได้มีหน้าไพ่ของความโกรธเกลียดนะ ไม่มีนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่แบบบอกไม่ถูกอะน้อยใจด้วย แล้วชาวมังกรบางคนโทษตัวเองด้วยซ้ำไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่6ถ้วย <coughs> ไพ่ Temperance ค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Lovers ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ มี ชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาววันพุธนะคะ มีชาวราศีกันลัคนากัน ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ชาวราศีมังกรนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไม่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าปัญหานี้เกิดขึ้น คำแรกที่เขาจะบอกคุณคือ เขารักคุณนะ เขาอยากขอโอกาส อยากขอโทษ อยากขอคืนดี อะไรอย่างเงี้ย เขาจะพูดออกมาเลย แล้วตัวเขาเองก็จะ ต้องการโอกาสที่จะ แสดง การกระทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงให้คุณจริงๆ ซึ่งมันจริงไม่จริงอันเนี้ย มันอยู่ที่บุคคลเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าจริงไหม ถ้าหากรู้ว่าคุณ ถ้าอยากรู้ว่าคุณคนของคุณน่ะพูดกับคุณจริงไหม นะคะ มาดูดวงส่วนตัวเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นภาพรวมโดยรวม ซึ่งตัวเขาไม่อยากให้ปัญหานี้มันคาราคาซัง เขาอยากให้คุณดีกับเขาต่อ อะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่ The Fool สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วยอ๋อ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์หมายมองว่า ถึงแม้ว่าคุณจะนิ่งจะเงียบหรืออยากจะปล่อยมือหรืออยากจะไปอ่ะ มันจะมีการขอโอกาส มันจะมีการดึงกันและกันกลับมา มันจะมีการตามกันกลับมาอีกทีนึง นะคะ ซึ่งตามหน้าไพ่ในส่วนของเอาคำก็ยังไม่มีหน้าไพ่ของการจบแยกจากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรขอคำแนะนำค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือถ้วย เด็กถือดาบ และเป็นไพ่ Justice ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่าจงซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง นะคะ สื่อสารออกไปอย่างตรงไปตรงมา มีข้อกำหนดมีเงื่อนไข ถ้าหากว่าเขาขอโอกาสแล้วคุณอยากจะให้โอกาสเขาจริงๆนะ มันต้องมีข้อตกลงซึ่งกันและกัน ต้องมีระยะเวลาจำกัดเพื่อที่จะดูการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง นะคะ เพราะไม่อย่างนั้น ตัวคุณนั่นแหละจะเสียเวลานะคะ ชาวมังกรเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ